ทักทายสบายดีพ่อพี่น้อง เอฟ ซี เวอร์สกุลสกุลสว่างสว่างพี่น้องว่าจะเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศพี่น้องดีๆตอนหับเข้าสู่ช่องสาวแพงอีกครั้งพี่น้อง น้องแรปเตอร์อ่ะแรปเตอร์สบายดีลูก ลูกสบายดีเอ้ยสบายดีอ่ะมามา มานี่ใส่สบายดีลูกกินเจียลูก คุณสบายดีป่าลุงไหม สบายดีป่าลุงสบายดี วันนี้อยู่กับน้องแรปเตอร์สองคนอยู่ในห้องพี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปใส่จังว่าสิไปอยู่นะพี่น้องเนาะสิออกไปนอกอยู่เด้อเด้อมามาเล่นกับน้องแรปเตอร์นะพวกเราอยู่นอกมันค่อนข้างเป็นลมแห้งเลยพี่น้องแบบอากาศก็เริ่มหนาวเลย น้องแรปเตอร์ก็ยังบ่ได้ช่วงในซาววัดแต่ อะไรเลยฮะ ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งสองสาม ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลน้องแรปเตอร์ น้องแรปเตอร์คนหูหรือคนขี้ดื้อเด้อ ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล อ่ะมาเด้อ ฮัลโหล ฮัลโหลเด้อ ฮัลโหลหนึ่งสองสาม เอาเป็นนะ ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลหนึ่งสองสาม ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลน้องแรปเตอร์ น้องแรปเตอร์ขี้ดื้อบ่หรือน้องแรปเตอร์บ่ขี้ดื้อ ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลเอานั่งก็ไม่พี่ลง จะได้ง่ายอืมเนาะ ลงมา มันสะอาดเลยแหละหมุดแม่โอ้ลูกบุหรี่ลูก มามาหลินเนี่ย มันใส่ตา ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลหนึ่งสองสาม ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล ใส่หมวกบ่ลูกใส่หมวกที่น่ารักมาใส่หมวกน่ารักมา เดี๋ยวแม่ใส่หมวกน่ารักให้เด้อ ไปละใส่หมวกใส่หมวกน่ารักให้ เอฟ ซี เบิ่งก่อน จ้าเอใส่หมวกรัก น่ารักจังเลยใส่ลูกเบิ่ง ใส่จ้าเอเลยลูกนะบ่บ่ลูกกูดึงออกมันมันทางเราเบิ่งแม่ฮัลโหลลูกฮัลโหลฮัลโหลมา ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งสองสาม ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลหนึ่งสองสามน้องแรปเตอร์ขี้ดื้อเด้อ น้องแรปเตอร์คนขี้ดื้อ อะโลอะโล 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 อะโลอะโลหนึ่งสองสามอะโลอะโล อะโลอะโลหนึ่งสองสามถึงเนาะอ่ะ อ่ะพี่น้องอ่ะเบิ่งน้องแรปเตอร์คนขี้ดื้อ น้องแรปเตอร์คนขี้ดื้อ อ่ะคนพูดจ้ะน้องแรปเตอร์คนนู อะโล อะโล อะโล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  อะโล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  อะโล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  นี่เลย อะโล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  อะโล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  อะโลอะโลอะโล มั่ม อ่ะหอมหน่อยมาหอมหน่อยให้แม่หอมหน่อยมา ให้แม่หอมหน่อยลูก สบายดี สบายดีป่ะลุง ข่อยซื้อน้องแรปเตอร์ ข่อยซื้อน้องแรปเตอร์เด้อ ข่อยซื้อบ่บ่อมลูกบ่อม นี่ลูกนี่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  ใช้ ใช้เสือลูกอ่ะนี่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 ลูกอ่ะจกเอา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 นี่จกเอา จกเอาใส่ เล่นเลยเล่นไม่ไม่เล่น ถือยังถือ ถือถือกันถือเห็นได้เอาลูกเห็นได้เอาถือเด้อ ถือถือบ่ลูกว่าอืมอืม โอ้ยขี้ดื้อแล้วพี่น้องเอ้ยไปแล้วเอาไปนะมาเอาเอาอันนี้ ไปบ่ ไปบ่เซโนบ่ไปหาสะเพชรบ่ ฮะไปหาสะเพชรบ่ลูก หาสะเพชรบ่ เตอ อืม ไปหาสะเพชรบ่ลูก อืม มือแม่ก็ยังบ่ทันเช้าพี่น้องกำลังแตก เปื่อยออกแล้วนะพี่น้องเนาะ กำลัง มันกำลังเปื่อยออกพี่น้องเอ้ยสะแพงก็ เป็นฝีพี่น้องเอ้ยเป็นฝีหัวดำเป็นฝีหัวใหญ่เนาะมือสะแพงก็ ป้าบางสองสามมื้อนี่ก็ปวดจนนอนบ่ได้พี่น้องเอ้ยปวดหมุบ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 ทรมานนะพี่น้องเนาะพอที่บ้านนี่นะพี่น้อง มันแตกสะแพงก็บีบออกแล้วก็ให้พี่ยาวเพิ่นคีบอัน หัวบากใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย มันเป็นหากเลยมันยาวๆเพราะว่ามันจะปวดพี่น้องเอ้ย หัวมันก็แซ่บบ่ลูกฮะ เปื้อนน่ะ นะอะโลอะโลอะโล อะโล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  อะโลหนึ่งสองสามอะโลหนึ่งสองสาม สบายดีนางแรปเตอร์สบายดีนางแรปเตอร์ อะโลอะโล อะโล อะโลอะโล อะโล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  เดี๋ยวพี่น้องเนาะเสือน้องแรปเตอร์ สาวแพงซื้อมาเป็นนั่น เป็นเสร็จพี่น้องเสร็จมันมีหาตู ในหุ่นในเป็นหนุ่มกะเบิ้งมึงลูกโซ่เสือดูโซ่เสืองามดูใส่เบิ้งเบิ้งไหมตั้งไข่เด้อตั้งไข่เด้อไข่บ่ตั้งไข่โซ่เสืองามดูโซ่เสืองามเอ้ยจะมาเจืองามเด้นี่เอาตั้งไข่ลูกตั้งไข่ตั้งไข่เด้อ ตั้งไข่เด้อไข่บ่ตั้งไข่แล้วบ่ให้กินจุเอาตั้งไข่มาพี่น้ำให้แม่ตั้งไข่เลยตั้งไข่ตั้งไข่เด้อตั้งไข่กุ๊ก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 อะกุ๊กกุ๊กอะกุ๊กกุ๊กอะกุ๊ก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 อะกุ๊ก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  ไปหาเถาเด้ อันไหนอันไหนฮัลโหลมาฮัลโหลมา ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลหนึ่งสองสามฮัลโหลหนึ่งสองสาม ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลหนึ่งสองสามฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบน้องแรปเตอร์คนขี้ดื้อน้องแรปเตอร์คนขี้ดื้อนี่นะนี่ฟังความแม่ค่ะน่ะ เอาออกเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยนี่ เก่งเก่งบอกว่าไป มาแม่มาแม่ลูกเดี๋ยวนี้เก่งเลยพี่น้องเอ้ย ตื่นมาแล้วไปยืนในหน้าประตูโลดไปนั่งในหน้าประตูแม่มายืน ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล มาเด้อมาเด้อ มาเด้อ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  อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย เดี๋ยวนี้เก่งเลยพี่น้องเอ้ยตื่นมาแล้วก็ไปนั่งในหน้าประตูถามแม่เฒ่าถามแม่เฒ่าถามพ่อได้เลย ใส่หมวกลูกมันล้ม เดี๋ยวแม่จะพาไปนอกกุ๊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 กใส่กุ๊กไก่ดิกุ๊กกุ๊กกุ๊กอะกุ๊กกุ๊กไก่ไก่กุ๊กกุ๊กอะกุ๊กกุ๊กไก่ไก่กุ๊กกุ๊กอีกหน่อยก็หมวกนี่เป็นของที่ เป็นของที่ ของที่บ่มัก เล็กหน่อยก็หมวกนี่ เล็กหน่อยก็หมวกนี่ เล็กหน่อยขี้ดื้อกับหมวกนี่ ใช้ลูกได้ยังอ่ะไม่สมัยนะอ่ะอ่าลูกได้นี่บ่อ่ะอ่ะนั่งดีๆซะ ลูกได้นี่บ่อ่ะ อืมลูกลิ้นอันนี้บ่ลูกบ่ ฮะ ลูกลิ้นอันนี้บ่ลูกฮะ ว่าสิออกไปนอกอยู่พี่น้องมื้อนี้ก็พังเบิ่งนะพี่น้องเนาะ มันก็ล่มหน่อยๆนึงพี่น้องก็บ่น้อยเลยล่มหลายเติบพี่น้องแต่ว่าสะพายสิไปอัน เป่ามือนี่นะพี่น้องเนาะกินอยู่ยาทายาแต่ว่าเฮาก็ ปัวสองผ่ายยันเป็นไม้ตุ่มเดียวพี่น้องมีแต่ออกอะ ก็เลยอันไปเป่าพี่น้องไปเป่าแล้วก็ บ่เสือก็เสือได้พี่น้องไปเป่าแล้วก็มันก็เป็นหัวออกมาพี่น้องมันไปเป่ามือหนึ่งมันก็เป็นหัวขาวๆออกมา เป่ามือที่สองแล้วมันกระจายเป็นหนอง เป็นเวิ้งใหญ่ๆพี่น้อง สะแบงเป่าสี่มือแตก มือที่สี่มันก็ เจาะออกแตกสะแบงก็บีบพี่น้องเอ้ย บีบมันก็เป็นว่าขอโทษนำขอโทษมาเพิ่มก็เป็นอันนั้นออกมาแล้วพี่น้องออกมาแล้วมันก็ไข้แน่พี่น้องเอ้ย นี่มันก็ยังเป็นแป้วเป็นบาดอยู่พี่น้องบ่าวยาวเพิ่นก็เคยเป็นพี่น้องเพิ่นว่าว่าเป็นฝีใหญ่ เพิ่นว่าเว้าเพิ่นจนย่างบ่ได้พี่น้องเป็นฝีกะ เพิ่นเป็นในตีนเดี๋ยวนี้ก็ยังเห็นแป้วเห็นบาดเพิ่นอยู่นะพี่น้องเนาะเพิ่นว่าจนย่างบ่ได้เข้าห้องน้ำก็จนบ่ได้พี่น้องเอ้ยเพิ่นเป็นนะ เดี๋ยวเอาสะแพงนะเอาคือบ่บอกสะแพงว่ะเคยเป็นฝีนี่สะแพงมโนเป็นคนเดียวเป็นหมองใหม่กลุ่มเดียวนะพี่น้องเนาะเพิ่นว่าเอ้า อย่าว่าสิงโตเสือนั่นเสือนี่ว่ะ ญาติเลยนะพี่น้องเนาะทางผู้ใหญ่เพิ่นก็เอ้า ออกได้ลูกอันเนี้ย อืมๆลูก เออหนึ่งสองสาม เออหนึ่งสองสามนางเดือด คนดื้อของอีแม่ของนะแม่เฒ่าดื้อดื้อเด็กน้องเอ้ย เดี๋ยวนี้ดื้อพี่น้องเอ้ย นอนก็นอนยากเดี๋ยวนี้หานอนยากยากเนี่ย อืมตื่นมาแล้วก็ คานไปหนาประตูแล้วเคาะประตูได้เลยนี่ฮะเคาะประตูได้นี่ฮะ เฮ้ย ฮัลโหล เอ้ยเป็นอะไรเฮ้ย เตย เดี๋ยวนี้เห็นยังก็อยากเข้าปากพี่น้องเลย สบายดีนางนับเตย ตั้งไข่เด้อตั้งไข่เด้อ ตั้งไข่เด้อไผบ่ตั้งไข่ลาบ่ให้กินจุเพิ่นว่าเนาะ บ่ตั้งไข่แล้วบ่ให้กินจุได้เลย ได้ โอ้ยเนาะเพื่อนดิ เอาในฟันโอนี่ฟันโอนี่ฟันโอนี่ เอาไป เย้ เห็ดจังเห็ดจังบัดนี้ เห็ดจังบัดนี้เพิ่นจักบายได้บัดนี้ เห็ดจังบัดนี้หึ หึ มา จ่อยเลยพี่น้องสะเพงกะ เมื่อกี้นี้แห้งขาลำเนาะอันนี้จ่อยยัน ลูกขี้ดื้อนี่นะเขานำบ่ได้กินนี่นะเอาสำจับปูใส่กระด้งไง จะเอ๋ จี๊กจะ จี๊กจะ อืมห่อนอยู่ได้อยู่นอกอะ ลูกบ่นอนเลยปะมาซิโนปะเขาลูกบ่นอนเลยมาซิโนปะ ตั้งไข่เด้อตั้งไข่ถือยังถือ ถือ ถือมาหอมเนี่ย อืมหอมแก้มไหมหอมแก้มไหม เอ้ยมอมมอมมา มอมมอมมา มาหอมแก้มไหมมาหอมแก้มไหมอืมหอมแก้มไหมนะจุ๊บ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  จุ๊บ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  ได้คู่ใหม่แล้วเก่งหัวบัดนี้ มาหอมแก้มไหม อืมหอมแก้มมา อยากกัดได้พี่น้องคันเขียวแล้วได้เลยฮะกัดหัวนมจนขาดเลยเด้ฮะ กัดหัวนมขาดแล้วเด้นี่ฮะ ไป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  ใส่ฮัลโหลนะไม่ใส่ฮัลโหลนะ ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลหนึ่งสองสาม ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลหนึ่งสองสามน้องดับเตอร์ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล แกบแกบแกบเป็ดอาบน้ำในคลองตากระจังไว้มองเพราะในคลองมีหอยปลาปูฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล ไปกินนมนอนไป อ่าเผื่อเสร็จกันแล้วมันนี่ มันถูกปากไปนะนี่นี่ลูกอ่ะ เป็นวัดก็ยังบ่อยากเศร้านอนเตื้อ ขี้มูกน้อยอยู่พี่น้องเลย ไม่ใช่วะ บริลูกบริ ซื้อคอกมาใส่เลยพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ได้แหละคันแลนนี่สะแพงบ่ได้แหละ น้องเตอร์แลน หมุนเบิดห้องนี่ สะแพงว่าสิซื้อสีมาทาอยู่นะพี่น้องเนาะ ว่าสิไปเบิ่งสีสีขาวสีธรรมดาพี่น้องเนาะ สีทาสีไว้พี่น้องเอ้ย กะโลยังบ่ได้ปูดอกนะพี่น้องเนาะยังหาเงินอยู่ ยังบ่มีเงินช่วงนี้ โอ้ยลูกกินเล่นลูก หาเงินยากกับค่าใช้จ่ายหลายพี่น้องคืนนี้และนุ่มน้องแรปเตอร์เพิดน้องแรปเตอร์ยังแต่น้องแรปเตอร์นะช่วงนี้ โอ้ลูก เออค่าจะทาสีหอมไว้นะพี่น้องเนาะ เพราะว่า พอให้มันสว่างหูสว่างตาค่อยๆเห็ดไปพี่น้องว่าทาสีห้องนะคะจังซี่ซื้อผ้ากางมาใหม่พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นว่า ก็มัน มันบางเลยพี่น้องเอ้ยแบบว่า แดดมันส่องมาแหละมันเห็ดให้เราแสบหูแสบตาตอนเช้านะเพราะว่าตะเวนขึ้นทางนี้นะพี่น้องเนาะ จะเปลี่ยนผ้ากางใหม่เนี่ยเอาตัวมันหนากว่าเก่าหน่อยหนึ่งนะพี่น้องเนาะเพราะว่าบ่ยาวเพิ่นรับให้รับแจกพี่น้องเพราะว่าไปเฮ็ดเวียกมากะ นอนดึกแล้วก็จะให้เพิ่นแบบว่า รับเจ็บก็ <laughs> รับเจ็บก็คือบ่เจ็บพี่น้องผ้ากางมิดชิดแต่ว่า ทางนอนแรปเตอร์พี่เป็นคนปลุกมื้อเช้านี่ก็ลุกมาพี่น้อง น้องแรปเตอร์ลุกมาสองโมงสามโมงยังเพิ่นลุกมา จะเพิ่นลุกมาหยัง ลุกมาแล้วก็กวนผู้นั้นกวนผู้นี้แล้วก็ คานนะพี่น้องเนาะยังเพิ่นแจ้งซ้ำ สอง สามคนแม่ลูกก็หยอกกันจนฮอดเกือบสี่โมงพี่น้องน้องแรปเตอร์ก็ จังได้นอนนอนแล้วมาตื่นอีกวันเจ็ดโมง บางตื่นว่าหกโมงปลายเนาะเพราะว่าแม่เฒ่าเพิ่นยังบ่ทันไปเวียกเพิ่นก็ออกแม่เฒ่าเพิ่นอุ้มกับพ่อเฒ่าเพิ่น แล้วก็ยังบ่ได้นอนมานอนบางสิบเอ็ดโมง แล้วก็ตื่นนะก็ตื่นแล้วก็อาบน้ำกินข้าวให้เพิ่นแล้วก็สิถาเพิ่นนอนคันเพิ่นบ่นอนสะแพงก็สิเอาเพิ่นเข้าไปลิ้น นำน้าสาวเพิ่น เหมือนเอาไปลิ้นเอาพี่น้องเอ้ยเอาไปปั้นเอาไปแบ่งเบา ให้เขาเอาซอยพี่น้องเอาคนเดียวมันก็เมื่อยพี่น้องเอ้ย ให้เขาอุ้มซอยนะพี่น้องเนาะให้เขาอุ้มซอยน้อยๆนึงพอมีแฮงพี่น้องเอ้ย ช่วงสะแพง มือไข่นะพี่น้อง โคตรทรมานเลยอยากหายเลยพี่น้องอยากหายก็หายบอกว่าน้องแรปเตอร์เพิ่นดื้อแฮงพอมือสะแพงนี่ ซูนบ่ได้เลยเด้อพี่น้อง ต้องบ่ได้เลย นะดิอะไรนะ เนี่ย ต้องบ่ได้นะพี่น้องเพราะว่าน้องแรปเตอร์เพิ่นกา คอหันคอนี่เลยจะมาใส่มือสะแพงต้องบ่ได้เลยเพราะว่า มันเป็นไข่ใหญ่สู้นึกบ่ได้ตีก็บ่ได้จับก็บ่ได้นะพี่น้องช่วงหนึ่งก็ จนบ่ได้เฮ็ดหยัง อันนี้ละไข่แน่ มีแห้งขึ้นนะพี่น้องก็ว่าสู้ก็ยังเจ็บอยู่พี่น้องเอ้ยมันก็ยังเจ็บอยู่สาวแพงก็บ่เคยเป็นจ้าเถื่อพี่น้องเอ้ย ว่าเป็นฝีธรรมดาก็เป็นอยู่แต่ว่าก็บ่ได้เจ็บแฮงซ้ำอันนี้อันนี้เขาของฝีหัวดำพี่น้องที่บ่มีหัวบ่ หัวมันเลิกเลิกพี่น้องเอ้ย หัวมันใหญ่หนึ่ง ไปมัมมัมไปเราไปกินมัมมัมไป ไปมัมไป มัมมัมเลยนอนไป สินอนอยู่บ่เบิ่ง อืม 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 ยันบ่นอนอยู่พี่น้องเอ้ย ไปลูกไป เอาเสียลองเอาไปนอนก่อน เอาให้นอนกับบ่นอนคานมาคือเก่า เตยไปไปนอนไปลูกไป เขาบ่นอนจะสิมาเซโนบ่ลูกเขาไปเซโนเพิ่นผัดบ่นอนเพิ่นนอนเขาไปในเฮือนในหมังหันขายเครื่องนะ เฮ็ดจังไดก็บ่นอน เฮ็ดจังไดก็บ่นอนพี่น้องเอ้ย น้องแรปเตอร์นะเพิ่นนอนยากสะแพงอีต้นลูกก็เลยบ่อยากเอาเขาไป อยู่นี่ใครในเจ้าหน่อยเพิ่นกา จักสินอนนอนก็สี่โมงพอได้จังตื่น จนได้ปลุกเอาวานนี่กะ อ่ะสะแพงก็สิได้ขอปิดคลิปแล้วจะสิกล่อมน้องแรปเตอร์นอนก่อนนะเพียงเนาะ ยามเพิ่นนอน นอนยากบริดลูกบริดเพื่อน มามา อ่ะสุดท้ายนี้ก็คือเก่าคือเดิมขอขอบคุณขอบใจนำพ่อพี่น้อง เอฟ ซี นะเพียงเนาะที่เขามากดไลค์กดแชร์รับชมคลิปสะแพงกับน้องแรปเตอร์โดยที่บ่ขำ โฆษณานะเพียงเนาะถ้าว่าสะแพงเฮ็ดผิดพลาดประการใดว่ายังบ่ถูกบ่ต้องเฮ็ดหยังบ่จบบ่งามในคลิปนี้สะแพงก็กราบขอโทษขออภัยนะเพียงเนาะท้ายคลิปนี้ก็มีแต่คำอวยพรอวยชัยให้พ่อพี่น้อง เอฟ ซี จงมีสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงความเจ็บจะได้ความขาดอย่ามีสำหรับคลิปนี้สะแพงกับน้องแรปเตอร์ก็ขอกราบสบายดีสบายดี สบายดีไหมสบายดีลูกบ๊ายบาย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 บ่สนใจเลย